สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนำภาพชุดนี้มาให้ชมนะคะ เป็นภาพของเจ้าคุณพระสินีนาฏวิราชกัลยาณีนะคะ เมื่อครั้งท่านได้แวะกราบพระพลังแผ่นดินณศูนย์ปฏิบัติธรรม มาบเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ บนชั้น2ของพระมหาธาตุเจดีย์ 2,600 ปีนะคะ พุทธชยันตรีเฉลิมราชนะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะที่เอามาให้ชมนะคะ เพราะว่าชอบชุดของท่านค่ะ ไม่บ่อยครั้งนะคะที่จะเห็นท่านสวมชุดสีเข้มแบบนี้ แล้วก็เกล้าผมแบบนี้สวยมากค่ะ ก็เลยนำภาพมาให้ชมนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจ FC นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ดูชุดแล้วก็ทรงผมของท่านนะคะ สวยและแปลกตามากค่ะ เพราะส่วนมากช่วงนี้ก็จะเจอท่านสวมใส่ชุดที่เป็นสีอ่อนๆ สีหวานๆนะคะ แต่มาดนี้แบบสวยอะค่ะ ก็เลยนำมาให้ชมนะคะ